วันนี้ราคาดีกว่าเมื่อวานเมื่อวานเนี่ยวันนี้มีคนเดียวทำตลาดปิดอ่ะ ตลาดราคาดีไม่มีปิดอ่ะ
อืมครับ อันนี้ปอกส่งออนไลน์อย่างเดียวใช่ไหมครับเนี่ย
ครับ
อืม ออเดอร์นี่ปอกปอกทันไหมพี่
ก็มีเรื่อยๆครับ ทันอยู่ครับ
ครับขายออนไลน์ดีกว่าเนอะ
ครับ
โอ้ครับ ออกที่ภูใหญ่ๆอย่างนี้เลยนะ
ครับ
อันนี้ทุเรียนพันธุ์อะไรพี่
หมอนทองครับ
หมอนทองนะ
คนโตโต
ครับอืมรับมาจากไหนนะ
จันทร์ครับ
จันทร์นะครับ
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบเป็นกรอบนอกนุ่มในพอหนูเอาราคานี้มามันก็จะแบบ
ครับ อืม
ส่วนใหญ่จะเป็นชาวบ้านมากกว่า
ที่เอ่อครับ
ไปขายต่อในเมืองอะไรเงี้ยใช่
เนื้อเหลืองงี้เลยเนาะ อืมครับห้าร้อยนี่กี่ลูกมีกี่ลูก
เนื้อนี้ เอ่ออยู่ที่ประมาณสามถึงสี่ค่ะน้ำหนักจะอยู่ที่สี่ถึงห้าโล
อืม ครับจะส่งใช่ไหม
ใช่ก็คือจะประมาณนี้อันนี้ก็คือลูกค้าเขาจะออเดอร์มาแล้วเขาก็จะเอาไปส่งเอง
อ๋อครับ ที่ อืมครับ
มันมันได้อะค่ะมันเก้าสิบเก้าบาทเข้าไปต่อได้
เออนี่มีคนสั่งมาแล้ว
ใช่ค่ะเฉพาะออเดอร์ยังไม่ครบเลยเดี๋ยวลูกค้ามาเนี่ย
โอ้โห ครับ
โอ้ออก
ตรงกับเสาร์อาทิตย์มันจะเงียบๆหน่อย
อ๋อครับปกติคนแน่นมากนี้
ก็แน่นอยู่ครับ
ครับ
ว่าทางเราก็ จะมีจะมี แต่ว่าตัดน้อยสุดก็คืออยู่ที่แปดแปดถึงห้า วันนี้กรีดไปให้หนูได้ไหมหนูจะไปลองปอก ราคานี้มา เฮ้ยพี่หนูลืมบอกนะล้วนสองโลวันเนี้ย ได้ได้ แต่ว่ายังไม่ได้ครบนะไม่ครบก็น่าจะหมด รอ ต่อเก้า
ได้
อืม
หนึ่งถึงสามชิ้นอะไรประมาณนี้เนาะ
ใช่ ตอนที่ร้านจะขายหมอนทองอย่างเดียวเลย ทั้งปีก็จะมีแค่หมอนทอง
ครับ
ของที่ร้านจะขายได้ตลอดปีเลยค่ะ
โอ
ทุกฤดูกาล
้
ครับ
ทั้งใต้ตะวันออกขายตลอด
ค่ะ อืมแล้วแล้วที่ร้านตอนนี้มีแบบ ส่งออนไลน์ด้วยอะไรด้วยไหมคะ
ที่ร้านตอนนี้มีรับหิ้วค่ะ ก็คือมีออเดอร์สั่งเข้ามาแล้วก็แพ็คให้แพ็คละเก้าสิบเก้า
อ๋อ ค่ะ
ลูกค้าก็จะเอาไปบวกค่าหิ้วเพิ่ม
อืมออเดอร์ต่อวันเยอะไหมคะ
ครับอืม
ก็ค่อนข้างเยอะค่ะตอนนี้กำลังเป็นที่นิยม
ประมาณ ประมาณสักเท่าไหร่ได้คะประมาณช่วง
ตอนนี้อยู่ประมาณสองร้อยถึงสามร้อยต่อวันค่ะที่กำลัง
อ๋อครับ
โอ้สองร้อยสามร้อยต่อวันเลย
แพ็คกัน ใช่
ครับอืม
อืม
ดีดเป็นเงินเลยนะประมาณสักห้าหกหมื่นได้ไหมครับต่อวัน
ประมาณนั้นค่ะจากที่แบบเมื่อก่อนหนูก็ขายไม่ถึงขนาดนี้
ครับอ๋อครับ
อืมช่วงนี้คือรายได้ค่อนข้างดีเลยเนาะ
ครับ
ค่ะใช่
ห้าหกหมื่นบาทต่อวันนะเนาะ
อ่า
ค่ะ
ครับอืม
พอพอปรับเปลี่ยนมาขายแบบเนี้ยก็คือเรียกออเดอร์ได้ดีเลยเนาะ
ใช่ค่ะ มันมันมันแตกต่างใช่
ครับ
คือเหมือนกับทุกคนที่เข้ามาสามารถซื้อได้เลย
อืม
ครับ
อ๋อ
ถึงถึงจะมีเงินมาน้อยแต่ก็สามารถเอาไปกินได้
อืม
มีมีร้อยหนึ่งก็ซื้อ
ครับ
<laughs> ใช่ค่ะ
ได้อะเนาะ
ครับ
ถือมาร้อยเดียวก็ได้กินแล้ว
อืม
ครับ
อ๋อถือว่าตอบโจทย์ลูกค้าได้เนาะ
<laughs> ค่ะใช่
และสำหรับคนที่ไม่มีสไม่ค่อยมีสตางค์อะเห็นว่า
ถ้าไม่มีสตางค์ตัวนี้เลยค่ะ จริงๆอ่ะคือเข้ามาไม่มีหยิบไปกินได้เลยค่ะ เราไม่ได้หวง
ครับ
ตัวนี้ก็คือแบบ
อืม
จะเป็นคนแก่เป็นเด็กหรือว่าคนไม่มีเงินอะไรเงี้ยเข้ามาหยิบทานได้เลย
ครับอืม
อืม
เพราะว่าก็
เราจะวางไว้ให้ทานฟรีเลย
ใช่ค่ะก็คือตัวนี้จะวางไว้อย่างนี้เลย
อืม
ครับ
แต่ว่าจะแกะขึ้นมาเรื่อยๆ ก็คือจะให้ทานอร่อยเหมือนหน้าร้านเลยเพราะว่าทุเรียนเนี่ยถ้าแกะไว้นานๆรสชาติมันจะเสีย
อืม
อื
ค่ะ
ครับ
แล้วก็จะ
ม
อืม
ทยอยแกะขึ้นมาเรื่อยๆพอหมดเราก็เอาขึ้นมาใหม่
ไม่ ครับไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นคนท้องนะ
ไม่จำเป็นค่ะ
อืม
ครับอ๋อ
เข้ามาได้
คนที่มีรายได้น้อยหรือคนที่อยากจะทานมีสตางค์น้อยก็ได้เลย
ได้ค่ะ ได้เลย
อยากแบ่งปันใช่ไหมคะ
ครับ
ค่ะ
อืมรับมาทีนี้เยอะไหมคะต่อครั้ง
ของเราจะอยู่ที่ถ้าสูงสุดจะอยู่ที่ตันหนึ่งค่ะ บางทีเอามาแล้วมันระบายไม่ทัน
อืม อืม
มันไม่ค่อยมีคนช่วย
อ๋อรับ
ครับอ๋อ
<laughs> ใช
ไม่ทันออเดอร์เย่อะอ๋อ
บางทีลูกค้ามายืนรอนานก็เกรงใจอะค่ะ ไม่อยากให้มารอ แล้วก็มีปัญหาพวกโรคอะไรอย่างนี้ด้วยก็คือไม่อยากก็เป็นอย่างนี้ดีกว่า
ครับ
วันละตันหมดไหม
ลูกค้าจะออเดอร์
ครับ
เออวันหนึ่งจะอยู่ประมาณสามสี่ร้อยค่ะ
สามสี่ร้อยกิโล
อืม
ใช่ก็คือไปเอามาครั้งหนึ่ง
ครับอืม
อืม
จะขายอยู่ประมาณสามวัน
โอ
ครับอืม
สามวันสูงสุด
้
แต่ส่วนใหญ่เป็นออนไลน์นะ
ใช่
อืมถือว่าดี
หน้าร้านไม่ค่อยค่ะ เพราะว่าจริงๆหนูก็บอกลูกค้าแหละว่าถ้าถ้าจะสั่งก่อนดีกว่า สั่งก่อนแล้วค่อยเข้ามาซื้อ
อืม ไม่ต้องรอเนาะ
ครับอ
ใช่ ไม่ต้อืงรอนาน
ม
<laughs> แล้วก็มันจะเป็นประมาณเนี้ยค่ะ ก็คือเลือกทีละพูเลือกเนื้อได้เลย ไม่ต้องยืนรอให้เราแกะให้อะไรอย่างเงี้ย
ครับอืม
อ๋อค่ะ
ลูกค้าเข้ามาก็เลือกไปได้เลย
อ๋อสะดวกรวดเร็วเลย
ใช่ ค่ะ
ครับ
อืม
ราคาจับต้องได้
ใช่
อืม